ไปแล้วซุมนั้น หยุด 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 ซั่วมันสิเกิด สูนี่ ไป เลเซอร์ ไป ออกไป เลเซอร์ ไป อย่าฟ้าวกิน ไป ไป มันสิตายโว้ย ไป โอ้ ไล่แพะก่อน